แม่ทำอะไรคะตอนนี้ พูดภาษากลาง
อะไรช่วย
เอาใบตองนะคะ
เอาใบตองไปอุดเหนียวล่าม
พูดภาษากลางได้ไหม เอาไปอุดเหนียวหลาม
เอาไป เอาไปอุดข้าวหลาม
ใบกล้วยทำไมเขาเรียกใบตองคะแม่ จะอุดแบบนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวจะเอา ใส่กระบอกก่อน
ไม่ต้องสวยเลยทำแบบนี้ได้ใช่ไหม ทำมั่วๆไป
ไม่กันเดี๋ยว
นี่ต้องเช็ดไหมแม่ ต้องเอามาเช็ดไหม
เจ็บก็ได้แต่ว่าไม่ตกปรกมันไม่ตรงทีนี้มันไม่ตกปรกว่าล้างน้ำข้น
นี่
มันไม่มีกี่ข้น
นี่นี่ นี่บอกเหนียวหลามนะบอกไม้ไผ่ อันนี้บอกนี้ขายราคากี่บาทอะถ้าอันนี้
อืมก็ประมาณห้าสิบ
ห้าสิบบาทนี่บอกใหญ่นะทุกคน
บาท
ที่ดังในประเทศไทยคือข้าวหลามหนองมนนะ จังหวัดอะไรนะ
มันมันหวานเลย
นี่น้ำกะทิเยิ้มๆ
ไม่รู้จังหวัดอะไร
เออหนองมนชลบุรี หนองมน แต่นั้นเป็นกะทิเยอะนะคนที่เป็นความดันอะไรไม่ควรรับประทาน
อืมถ้าเป็นไขมันนั้นมันคุณ
กินของแม่ดีกว่านะแห้งๆ
อืม เป็นเบาหวานอัน เป็นเบาหวาน
แม่ใส่ชุดนี้แม่ไปขายข้าวเหนียว
ไม่มีปลาตุ้ง
อ๋อ
<laughs> ใส่กางเกง มีปลาตุ้ง
ไม่รู้เขาเรียกทำไมใบตองนะใบกล้วย
เออดีเลยกล้วยและใบตอง ถ้าบันใบกล้าปัดใจเราใบตอใบกล้วยนะ
ใบกล้วย
แต่กล้ากลางเราใบตอง
ต้นกล้วย
ต้นกล้วย
พอใบเรียกใบตอง ทำไมไม่เรียกต้นตองอ่ะ
นะต้นเออนะต้นตองต้นกล้วยใบตอง ต้นกล้วยแต่ไปเบียดใบตองคนไม่รู้จักกระปนเลยแล้ว
อาจารย์เล่นแข่งใบตองอ่ะ ก็หายเลย
<laughs> รุ่นเลย
ณเลยได้ตองแล้ว
<laughs> ตองต้นกล้วยใบตอง